อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเรามาพิจารณา ที่มุม สี่สิบห้า ดูบ้างนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยของมุม สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ก็ครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบ ใช่ไหม นะก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้คือมุม สี่สิบห้า นะ นะครับ ที่จุดนี้ครับคู่อันดับครับ เราเริ่มน่าจะเริ่มคล่องแล้วนะครับ คู่อันดับตรงนี้เป็นเท่าไหร่บ้างครับไซน์สี่ไปคอสสี่สิบห้าครับ คอสสี่สิบห้าก็รูทสองส่วนสองไซน์สี่สิบห้าก็ รูทสองส่วนสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับครูขอวาดรูปทีเดียวเลยนะ ปึ๊บ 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 ประมาณนี้นะ สี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศานะครับ นะ มันจะตรงกันนะครับพวกนี้ มันจะออกมาจากแกน x กับแกน y เท่าๆกันอ่ะ ที่ quadrant ที่สองครับ quadrant ที่สอง นี่นะ คู่อันดับก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับนักเรียนหาเติมไปอย่างรวดเร็วเลยครับ คู่อันดับก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเติมเครื่องหมายที่หลังนะ นะครับ รูทสองส่วนสองนะครับ รูทสองส่วนสอง รูทสองส่วนสองอ่ะ quadrant ที่สองครับ quadrant ที่สองค่า ค่า x เป็นลบ y เป็นบวกใช่ไหมอ่านั้นก็เติมลงไปเลยครับนั้น x เป็นลบ y เป็นบวก quadrant ที่สามครับ quadrant ที่สามเป็นลบทั้งคู่นะก็เติมลงไปเลย นะ quadrant ที่สี่ครับ quadrant ที่สี่ x เป็นบวก y เป็น y เป็นลบ นะครับ นะก็จะได้ออกมาแล้ว นะ เหมือนเดิมครับ เติมให้ครบครับนะ มีมุมอะไรบ้างมุม quadrant ที่หนึ่งคือมุมสี่สิบห้าองศา มุมสี่สิบห้าองศา quadrant ที่สองครับ quadrant ที่สองจะเป็นมุมกี่องศาครับ ก็หนึ่งพายตรงนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ มันขึ้นไปสี่สิบห้านะครับเนี่ยมันย้อนกลับไปสี่สิบห้า ดังนั้น จุดนี้นะครับก็จะมี ค่ากี่องศาครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบไปสี่สิบห้าก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา นะครับที่ quadrant ที่สี่แล้วครับ ก็เหมือนเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกต่อมาอีก สี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้ ร้อยยี่สิบห้า องศานะ ตรงนี้ สุดท้ายคือ quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่ก็ นะครับ หนึ่งรอบคือสามร้อยหกสิบ นะครับก็ย้อนกลับลงมานะครับย้อนกลับลงมา สี่สิบห้า ก็ลบออกไปสี่สิบห้าครับก็จะเหลือ มุมสามร้อย สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยสิบห้าไหมสามร้อยสิบห้าองศา นะครับ มุมเรเดียนเอาให้ครบครับ มุมเรเดียน สี่สิบห้าองศาคือ พายส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าองศาเกิดจากหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยเท่าไหร่ถึงได้สี่สิบห้า หารด้วยสี่นะครับ นั้นมุมสี่สิบห้าองศาคือมุมพายส่วนสี่ มุมพามุมหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าคือ เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าโดนคูณด้วยเท่าไหร่ถึงจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าโดนคูณด้วยสามก็จะเป็น สามพายส่วนสี่นะครับ มุมสองร้อยยี่สิบห้าครับมุมสองร้อยยี่สิบห้าคือ เท่าไหร่ครับสี่สิบห้าคูณด้วยอะไร เป็น สองร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย ห้าถูกต้องไหม นะก็จะเป็น ห้าพายส่วนสี่สุดท้ายครับ สามร้อยสิบห้าครับ นะคือสี่สิบห้าคูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย คูณด้วย คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยเจ็ดนะเจ็ด เจ็ดพายส่วนสี่นะ ได้ไหมครับ <laughs> มันอาจจะเยอะนิดนึงนะเรียนนะแต่ถ้า เราเติมพวกนี้ได้เนี่ยเราเจอมุม มุมพวกนี้นะสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า สามร้อยสิบห้าเนี่ยเราทำได้แน่นอนนะครับเรามาสรุปสรุปนิดนึง สรุปด้านล่างแล้วกันนะครับของเมื่อกี้เขียนเยอะ นะครับสรุปที่ด้านล่างนะ ค่าไซน์คอส แทนนะครับ รูปนี้บอกมุมไหนบ้าง สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับสองร้อยยี่สิบห้า สามร้อย สิบห้าองศานะอ่ะ แต่ละ แต่ละองศา นะครับ แต่ละมุม ไซน์คอสแทนเท่าไหร่บ้างอ่ะมาเริ่มเลยครับอ่าข้อแรก ไซน์สี่สิบห้าอ่าเราอันนี้เราทำได้อยู่แล้ว root สองส่วน ส่วนสอง cos สี่สิบห้าก็ root สองส่วนสอง tan ก็เป็นหนึ่งใช่ไหมเอามาหารกัน ตัวเหมือนกันหารกันนะครับ ต่อไปมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ มุมหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่าไซน์ค่าไซน์ก็ไปดู y นะเหมือนเดิมนะครับ ค่าไซน์ไปดูคู่อันดับ y ก็เป็น root สองส่วนสองนะครับ cos ก็จะเป็นลบ root สองส่วนสองนะครับ tan ก็จะเป็น ติดลบหนึ่งนะ เอามาหารกันบวกหารลบได้ลบนะครับ ต่อไปมุมสองร้อยยี่สิบห้าครับสองร้อยยี่สิบห้า ค่าไซน์ ค่าไซน์ เป็นลบ root สองส่วนสอง cos ก็เป็นลบ root สองส่วนสอง นะครับค่า tan ก็จะเป็นเป็นหนึ่ง ถูกไหมลบหารลบได้บวกนะ ต่อไป สามร้อยสิบห้าครับสามร้อยสิบห้าไซน์สามร้อยสิบห้าได้เท่าไหร่ ได้ลบ root สองส่วนสอง นะครับ cos root สองส่วนสองครับ tan ครับ tan ก็เป็นเป็นลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งอ่ะ ต่อไปอันนี้ข้อที่ มุมที่สองแล้วใช่ไหมครับที่เราสรุป นะถ้านักเรียนสังเกตดีๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ บอกเทคนิคหน่อยแล้วกัน นะครับ ค่าไซน์เนี่ยครับนักเรียน เห็นค่าไซน์ตรงนี้ไหม นะ มันจะเป็นอะไรทั้งหมดเลย เป็นบวกทั้งหมดเลยถูกต้องไหม นะไปเทียบกับมุมเดิมไหมเนี่ย ค่าไซน์เป็นบวกทั้งหมดถูกต้องไหมครับ นะ ค่า cos ล่ะครับ ค่า cos ไอ อ่าครูพูดผิด มุมสี่สิบห้า หรือ quadrant ที่หนึ่งเนี่ย quadrant ที่หนึ่ง นี่นะ จะเป็นบวกทั้งหมดถูกต้องไหม quadrant ที่สองเนี่ย มันจะเป็นบวกแค่อะไรครับ แค่ไซน์เห็นไหม ครับย้อนกลับมาเนี่ย quadrant ที่สองจะเป็นบวกแค่ไซน์ นะครับ ต่อไป quadrant ที่สาม quadrant ที่สามมันจะเป็นบวกแค่อะไรครับ แค่ tan นะครับจะมีแค่ tan นะที่เป็นบวกที่เหลือจะเป็นลบ เห็นไหมครับตรงนี้ นี่ บวก นั้น quadrant ที่สี่ นะครับ quadrant ที่สี่จะเป็นบวกแค่อะไร จะเป็นบวกแค่ cos เห็นไหมครับ จะเป็นบวกแค่ cos นั้น มีเทคนิคอยู่นิดนึงครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ หรือใครไม่ไม่อยากจำตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็น all all คือทั้งหมดใช่ไหม quadrant ที่หนึ่งก็คือจะเป็นบวกทั้งหมด all sin sin ก็คือจะเป็นบวกแค่ sin quadrant ที่สองนะ quadrant ที่สาม tan tan ครับ จะเป็นบวกแค่ tan นะครับ quadrant ที่สี่ครับ cos จะเป็นบวกแค่ cos นะครับ ที่เหลือจะติดลบนะครับ แล้วก็ไปจำ all sin tan cos all sin tan cos all sin tan cos quadrant ที่หนึ่งเป็นบวกทั้งหมด quadrant ที่สองเป็นบวกแค่ sin quadrant ที่สามเป็นบวกแค่ tan quadrant ที่สี่เป็นบวกแค่ แค่ cos นะ ตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ได้ นะ ต่อไปมาอีกอีกรูปหนึ่งครับครูขออีกรูปหนึ่งนะครับ ก็คือมุม มุมหกสิบ นะครับ มุมหกสิบ หกสิบประมาณไหน หกสิบก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ มุมหกสิบองศา มุมหกสิบองศา คู่อันดับเริ่มต้นครับ อ่า เท่าไหร่ครับ ค่า cos หกสิบ cos หกสิบเป็น หนึ่งส่วนสอง ไซน์หกสิบเป็น รูทสามส่วนสองครับ ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมครับ ที่เหลือก็จะคล้ายๆกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้นะหกสิบองศา หกสิบองศา หกสิบองศานะครับอ่ะเติมเลยอย่างรวดเร็ว นะเราน่าจะคล่องแล้ว รูทสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสองรูทสามส่วนสองเติมเครื่องหมายอย่างรวดเร็วครับ ปึ๊บ x เป็นลบ y เป็นบวก x เป็นลบ y เป็นลบ x เป็นบวก y เป็นเป็นลบนะ อย่างรวดเร็วนะ นะครับ องศาครับ หกสิบองศา หนึ่งร้อยยี่สิบองศา อ่าเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ สองร้อย สี่สิบองศา อันนี้เท่าไหร่ สามร้อยองศานะครับครูขอไปเร็วหน่อยนะ นะครับเราทำมาหลายรูปแล้วนะ มุมเรเดียนครับ มุมเรเดียนหกสิบก็จะเป็น หกสิบเกิดจาก หกสิบเกิดจากอะไรหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสามใช่ไหมครับก็จะเป็นพายส่วนสาม นะนี่ก็จะเป็น สองพายส่วนสามใช่ไหมครับเพราะว่าสองคูณหกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ หกคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ หก สี่ก็จะเป็นสี่พายส่วนสาม สามร้อยครับสุดท้าย ก็จะเป็น ห้าพายส่วนสามถูกต้องไหมครับ ห้าคูณหกได้สามสิบอ่ะ ต่อไปไปสรุปครับ ไซน์ คอส แทนนะอันนี้เราน่าจะทำเร็วๆได้แล้ว นะครับรู้สึกว่าคลิปจะยาวไปแล้วนะครับ นะ ต่อไป ไซน์ คอส แทนนะครับรูปนี้บอกมุมอะไรบ้าง หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยนะครับ มีอะไรบ้างค่าไซน์หกสิบ รูทสามส่วนสองคอสหนึ่งส่วนสอง นะครับแทนเท่าไหร่ รูทสามเป็นบวกทั้งหมดถูกต้องไหมครับเอาอไง อ๋อเมื่อกี้เราครูให้เทคนิคอะไรไปนะครับ เมื่อกี้ สีเหลืองไม่ชัด อ๋อ ไซน์ แทน คอสนะจะมีแค่ตัวพวกนี้ที่จะเป็น เป็นบวกนะนั้น หน้าตาของตัวเลขนี่จะเหมือนกันเลยนะครับงั้นก็เติมไปก่อน นะครับเพื่อความรวดเร็ว ส่วนสองอันนี้ครูครูเติมไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องหมายทีหลังนะครับ รูทสามส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง อ่ะเติมเครื่องหมายกัน นะครับ มุมหกสิบอก็คือบวกทั้งหมดมุมหนึ่งร้อยยี่สิบไซน์ครับจะมีแค่ค่าไซน์ที่เป็นบวกที่เหลือจะติดลบนะครับมุมสองร้อยสี่สิบจะมีแค่แทนนะครับที่เหลือจะติดลบ มุมสามร้อยครับ quadrant ที่สี่ จะมีแค่ cos ครับที่เป็นบวกที่เหลือจะติด ติดลบแค่นั้นเอง นะ ได้ไหม อ๋อ นี่ครับ sin tan cos ตรงนี้เอง นะอาจจะเยอะหน่อยนะครับเรียนวงกลมหนึ่งหน่วย นะครับแต่ถ้าเรา ทำความเข้าใจดีแล้วเนี่ย นะมันก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะแค่มันมันมันแค่มันเยอะนะครับ นะ สำหรับ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน หัวข้อต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ